พลตำรวจตรีอมรศักดิ์ เกษมศิริ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย มีนโยบายรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ เนื่องจากปัจจุบัน อุบัติเหตุทางถนนส่วนใหญ่เกิดจากรถจักรยานยนต์สูงเป็นอันดับแรก และการเสียชีวิตเกิดจากการไม่สวมใส่หมวกนิรภัย ในช่วงก่อน เจ็ด วันอันตรายของเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ ทางสภ.เมืองสุโขทัย โดยพันตำรวจโทสาธิตแจ่มจันทร์ สารวัตรจราจรสภ.เมืองสุโขทัย จึงได้มีการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร ตามจุดสำคัญสำคัญในเขตอำเภอเมืองสุโขทัย เพื่อรณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ผู้ใช้รถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย รวมถึงผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย ตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หากผู้ใช้รถจักรยานยนต์ไม่สวมใส่หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการตักเตือนและแจกหมวกกันน็อกให้ใส่ แต่ถ้าหลังจากนี้ในช่วง เจ็ด วันอันตราย หากเจอผู้ขับขี่ไม่สวมหมวกนิรภัยจะจับจริง โดยไม่มีข้อยกเว้น ชยาภา ธาดาจิรานนท์ รายงาน
เออพี่ด้วยช่วยใส่หน่อย
รู้สึกดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ที่ตำรวจแจกหมวกให้
ดีใจมากครับ เอากล่าวแทนนะครับต่อไปต้องใส่นะครับเพราะว่าจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับอ่าอุบัติเหตุนี่จะโทษจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการระบุคะแนนนะครับผม
ยกนิ้วหน่อย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวบอกไหม
ได้ได้
สองอย่างส่งรูปให้พี่ของเพราะการกดประตูนะครับเป็นหมวก พอเป็นน้องที่ อ่าใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับมีไว้ขี่ไหม ต่อไปนะถ้ามีไว้ขี่อ่ะก็จะมีระบบใส่คะแนนนะครับอ่ากฎหมายเกี่ยวกับการบังคับใช้พวกความปลอดภัยมันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับการปรับผู้โดยสารผู้การมีนโยบายโครงการก็คือจะให้ว่ากล่าวตักเตือนก่อนและพร้อมแจกหมวกต่อไปก็ต้องใส่นะครับนะครับเดี๋ยว ผมแจกหมวกก่อนเชิญนี่นะครับเชิญนี่คนขับอ่ะ อ่าคนขับโอเค อ่าคนขับจะเป็นผู้ควบคุมนะครับเราก็จะออกรถเราต้องดูแลผู้โดยสารนะครับต้องให้พร้อมก่อนนะครับถึงจะออกรถได้นะครับโอเคครับผม
นี่ครับ
ระหว่างเวลาก่อน เชื้อไปครับเชื้อ ขอบคุณมากนะครับ